เดี๋ยวทีละหน่วยงาน เดี๋ยวทีละหน่วยงานแป๊บ
เห็นที่ไหนที่มีความสวยงามเท่ากับทะเล
แปดโมง แปดโมงห้าสิบเก้าแล้วค่ะ
ไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษ
ไลออนปณิธานบุญเลี้ยงนายกสโมสรไลออนพัทยาสัตหีบครับผม
เข้าสู่บริเวณ ลานพิธีแล้วนะคะ
ทั้งหมด ตรง ดำเนินดำเนินพิธีกรในวันนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่ง
ต่อหลานของเราในอนาคต แต่วันนี้สถานการณ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อม ปัญหาเหล่านี้ซึ่งนำมาถึงความเสื่อมโทรม ความเสียหายที่ยากจะฟื้นตัวของมันเองในระยะเวลาอันสั้น เพราะวันนี้การใช้ประโยชน์ก็คงยังต้องมีนั้น ซึ่งถือว่าเป็นดินแดนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในพื้นที่ ไม่ใช่แค่พี่น้องชาวสัตหีบชาวแสมสารและพื้นที่ข้างเคียงจะได้ประโยชน์ นั่นหมายความว่าเฉพาะทางกองทัพเรือ นะที่มีส่วนในการที่จะผลักดันโครงการในการที่จะดูแลในการเก็บขยะปะการัง ปะการังจริงๆแล้วก็เป็นสัตว์แต่โตเหมือน
สิ่งแวดล้อมนั้นมีความสำคัญต่อสิ่งที่มีชีวิต มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของผู้คน มีความรักทะเลซึ่งเป็นครั้งที่หกในครั้งนี้ ซึ่งโครงการนี้นอกจากจะนำสิ่ง
ไลออนด็อกเตอร์ภัทรวดีดีศรี สมาชิกไลออนทุกท่านและพี่น้องประชาชนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกับผมไลออนปณิธานบุญเลี้ยงนายกสโมสรไลออนพัทยาสัตหีบ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดงานไลออนรักทะเลครั้งที่หก สโมสรไลออนเป็นองค์กร อิสระไม่แสวงหาผลกำไร ทำงานด้วยจิตอาสาสาธารณะอันเป็นประโยชน์ ต่อสังคมและชุมชน ท้องถิ่น พวกเราเล็งเห็นว่า พื้นที่สัตหีบบ้านเราหลายล้อมด้วยพื้นที่ท้องทะเลมนุษย์ หรือภัยจาก ธรรมชาติก็ตามที่ทำให้เกิดสภาพอากาศร้อน มลพิษขยะ ตัวชี้วัดสภาพแวดล้อมทางทะเล และเห็นผลเป็นที่ประจักษ์สามารถเติบโต
ท่านผู้ว่าการไลออนสากล ภาคสามหนึ่งศูนย์สี่
ราษฎรดรสถิรพันธ์สถิระเผือกประพันธ์นะครับ นะครับท่านประสานนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่ง กิจกรรมของไลออน สัตหีบพัทยาเนี่ยผมก็ได้ตามมาตลอดตั้งแต่เป็นเสนาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับแล้วก็ยินดีแล้วก็ดีใจนะครับที่พวกเรานะครับนอกจากสำนึกรักบ้านเกิดแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆในการที่จะจัดกิจกรรมเพื่อลดลดลดโลกร้อนในครั้งนี้งบประมาณมาดูแลนะครับก็หวังว่าโครงการของเราจะเป็นตัวจุดประกาย เป็นโครงการต้นแบบ ให้หลายๆหน่วยงานหรือหลายๆส่วน
ผู้เชี่ยวชาญด้านปะการังท่านจะมาแนะนำบนเวทีด้วยนะคะ
เรามาใช้ตัวตัวน็อตตัวนี้เป็นสแตนเลสนะเพราะว่า เนี่ยจริงๆแล้วเขาหาที่ลงเกาะก็ได้แต่ในธรรมชาติบางทีมันก็ลงเกาะยากปีหนึ่งตัวอ่อนมีอยู่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นการที่เราทำฐานตรงนี้แล้วก็ใช้วัสดุติดบนเนี่ยก็เพื่อให้เกิดปะการังขึ้นมาเพื่อจะเป็นแม่พันธุ์ต่อไปในอนาคตครับ
เรียนเชิญสมาชิก จะได้เก็บภาพกัน
กิ่งพันธุ์ที่เราได้มานี้นะครับ เราจะได้มาจากสองแหล่งใหญ่ แหล่งหนึ่งก็คือเราได้มาจาก ธนาคารปะการังที่เราที่เราได้ทำไว้ห้าปีที่ผ่าน เราจะใช้ น็อตสกรูเพื่อที่จะ เหลือจากการเทสของแผ่นปูนนะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะนำมาไปฝังกลบแล้วเป็นขยะตามธรรมชาติ ของเขาเองด้วยนะครับ โดยเราจะใช้ ถามว่าทำไมเราถึงใช้ พี วี ซี คำตอบก็คือมันสามารถนำมาใช้ได้อีกนะครับ ท่านนี้คือท่านที่เราเคยเอาลงไปในทางขึ้นมา แล้วนำของเก่ามาใช้อีก ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้ว
ครับว่าความเจริญเติบโต ครับลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญแขก วี ไอ พี
ตรงไหนที่มีก้อนปูนอ่ะ อันเนี้ยเหตุผลว่าทำไมถึงต้องต้องใส่ลงทะเลไปแล้วเกิดว่ามันไม่โตมีการซ่อมเสริมแล้วก็ถอด โดนโดน ต้องสอนน้องเอาสกรูอัดหน่อยนะว่ามือมือจะแข็ง อ่า
ครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับห้างบิ๊กซีนำของน้ำดื่มมามอบแมคโครนำน้ำดื่มมามอบนะครับมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับลงชื่อของ บุญ